ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนเบรกนะคะเราสองคนได้พูดกันถึงเรื่องงานวิจัยฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของขิงสมุนไพรในครัวในแง่มุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการต้านมะเร็งหรือการต้านอาการอักเสบนอกจากขิงแล้วเนี่ยในหัวข้อของเรายังมีขมิ้นด้วยนะคะเอ่อขอถามดร.ยุ้ยหน่อยนะคะว่าเหตุผลในการทำสูตรขิงขมิ้นให้อยู่ในแคปซูลเดียวกันเนี่ยนะคะคุณยุ้ยมีเหตุผลหรือมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะ
ยุ้ยอ่านงานวิจัยของอียิปต์ค่ะ เป็นงานวิจัยในเซลล์มะเร็งเต้านม ลงในวารสารการแพทย์ของอียิปต์ค่ะ ชื่อ Egyptian Journal of Basic and Applied Science ในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ อันนี้เป็นงานวิจัยฤทธิ์ของการฆ่าเซลล์มะเร็งค่ะ ในเซลล์มะเร็งเต้านม สาม ชนิด ขออนุญาตอ่านเป็นภาษาประหลาดนิดนึงนะคะ ก็เป็น breast cancer cell line เซลล์มะเร็งเต้านมชนิดที่เขาทดลองมี เอ็ม ซี เอฟ เจ็ด ค่ะ แซด อาร์ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ เอ็ม ดี เอ เอ็ม บี สองสามหนึ่ง
โหนะคะนะคะก็ภาษาทางแพทย์นะคะค่ะค่ะ
ช่างมาเถอะ ค่ะ ค่ะ ก็เนื่องจากว่าเซลล์มะเร็งมันมี subtype อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ปรากฏว่าส่วนผสมของขิงขมิ้นกระเทียมเนี่ยไปฆ่าเอาเซลล์มะเร็งเต้านมได้ทั้งสามชนิดเลยในในจานเพาะเซลล์
นะคะขมิ้นมีงานวิจัยไหมคะ
ก่อน โอ้โห ขมิ้นนี่ตัวตัววิจัยเยอะมากเลยค่ะ ก็จะต้องบอกว่าในในขมิ้นชันเนี่ยมันมีสารออกฤทธิ์ชื่อเคอร์คิวมินอยด์อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเอาขมิ้นมาป่นเนี่ยเราจะต้องใช้เยอะ ไทยทำก็เลยสั่งสกัดจากต่างประเทศ ทำให้เคอร์คิวมินอยด์ขึ้นไปอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อแคปซูล ทำให้ปริมาณการกินจะได้น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
เจ้มจน
ก็ เจ้มจน <laughs> ศัพท์วัยรุ่น เข้มข้นทุกเรื่องนะคะเป็นดร.ยุ้ยเอ่อแล้วก็เป็นไทยทำเนี่ยนะคะคือความเข้มข้นคือแต่ว่า ถึงจะเข้มข้นยังไงก็อยากให้คุณยุ้ยช่วย เอ่อ อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของคุณสมบัติทางด้านการแพทย์ของขมิ้น ค่ะอยากอยากให้คุณผู้ชมได้ฟัง
ค่ะ
อีกนิดนึงนะคะเพราะว่าเคยไปฟังคุณยุ้ยบรรยายเรื่องขมิ้นชัน
ค่ะ
ในงานของชะลอวัยประเทศไทยนะคะมีแพทย์เข้ามาฟังถึงสองร้อยกว่าคนนะคะตรงนี้แปลว่ามันสำคัญจริงๆแล้วก็นายแพทย์ก็ให้ความร่วมมือแล้วก็
ค่ะ
สนใจเรื่องของขมิ้นกันมากนะคะ
งานงานวิ
ค่ะ
งานบรรยายที่พี่เปิ้ลบอกอ่ะก็จะเป็นของสำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยแม่ฟ้าหลวงจัดทุกปีตอนประมาณเดือนกันยาอะไรเงี้ย ซึ่งจัดที่ Golden Tulip ก็จะเป็นพวกกลุ่มหมอไปฟังกันเยอะเลยค่ะ เป็นเรื่องของอะไรใหม่ๆในเรื่องชะลอวัย วันที่พี่เปิ้ลไปฟังอ่ะเป็นวันที่ได้รับ มอบหมายให้พูดเรื่องหัวข้อสมุนไพรไทยกับกับการต้านมะเร็ง เพราะฉะนั้นก็ขาดตัวขมิ้นชันไม่ได้เลยค่ะ ส่วนของขมิ้นชันที่ให้ประโยชน์ในทางยาก็คือเหง้าใต้ดิน สารออกฤทธิ์มีชื่อว่าเคอร์คิวมินอยด์ค่ะ ทั่วไปจะมีอยู่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วไปก็คือถ้าเราหยิบขมิ้นชันมาแล้วป่นก็จะมีอยู่แค่นั้น ตอนนั้นยุ้ยตั้งใจทำก็เลยสั่งสั่งสกัดหาจากต่างประเทศ มาที่ความเข้มข้นอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขมิ้นชันเองเนี่ยสารออกฤทธิ์ของมันเนี่ย เนื่องจากตัวขมิ้นชันผงเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปมันจะไม่ค่อยดูดซึม ก็เลยจำเป็นต้องทำให้มันเข้มเข้มข้นสูงเนี่ยค่ะ งานวิจัยของขมิ้นชันในจานเพาะเซลล์คือการทำลายเซลล์มะเร็ง โดยไม่เป็นอันตรายต่อเซลล์ดี แล้วก็ป้องกันเซลล์ดีจากการ ถูกทำลายโดยเคมีบำบัดในกระบวนการรักษามะเร็ง แล้วก็มีกลไกเรื่องของการป้องกันการเกิดและการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้อีก
โอ้โฮ นี่เป็นที่พึ่งได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆในการรักษาร่วมนะคะ ผู้ที่ป่วย เป็นโรคมะเร็งแล้ว แล้วต้องใช้เคมีบำบัดนะคะ
ค่ะยังไงก็ต้องมีแพทย์แผนปัจจุบันเป็นคนดูแลอยู่ดีค่ะใช่
นะคะ นะคะแต่ว่าบางทีถ้าถ้าในส่วนเดียวแล้วก็ทำลายเซลล์ดีไปด้วย
ค่ะก็เป็นตัวช่วย
ตัวเขา ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยนะคะ
ค่ะ
โอ้ฟังแล้วแบบว่า ดีอันนั้นเป็นเรื่องของงานวิจัยนะคะ แต่กลไกล่ะคะ กลไกในการต้านมะเร็งของขมิ้นชันมีอะไรบ้างคะดอกเตอร์คะ
ยุ้ยสรุปหลักๆอยู่ประมาณแปดกลไกค่ะ ก็คือยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์ปกติไปเป็นเซลล์มะเร็งหนึ่งอันที่สองกระตุ้นการฝ่อตายไปเองของเซลล์มะเร็งสามยับยั้ง growth factor ของเซลล์มะเร็งสี่ลดอักเสบค่ะห้าลดยับยั้งการเจริญเติบโตของสเต็มเซลล์ของเซลล์มะเร็ง หกกระตุ้นภูมิต้านทานเจ็ดยับยั้งมีเจ็ดกลไกเจ็ดยับยั้งการสร้างร่างแหหลอดเลือดฝอยค่ะมีเจ็ดกลไก
อือหือ โอ้ยอดเลยนะคะเขาช่วยได้เยอะแยะเลยนะคะเนี่ยแต่แล้วอย่างนี้นี่ขมิ้นชันมีงานวิจัยในการต้านมะเร็งชนิดอื่นๆบ้างไหมคะคุณยุ้ยคะ
ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ทำในจานเพาะเซลล์กับหนูทดลอง และที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์แล้วก็จะมีเรื่องของมะเร็งช่องปากค่ะมะเร็งปอดมะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมาก ตับอ่อนลำไส้ใหญ่ทวารหนักแล้วก็มะเร็งผิวหนังชนิด multiple myeloma อันนี้ก็เป็นงานในจานเพาะเซลล์ทั้งนั้นนะคะแล้วก็หนู
ทีนี้ไทยทำค่ะที่ไทยทำเรามีสูตรสารสกัดเมล็ดองุ่นผสมสารสกัดขมิ้นชันที่มาของการผสมของสารสองตัวในแคปซูลเดียวกันเนี่ยมันคืออะไรคะพี่เห็นคุณยุ้ยแนะนำคนที่เขากลัวกลัวการเป็นมะเร็งนะคะหรือคนที่กำลังรักษาอยู่ด้วยคือวิธีการแพทย์แผนปัจจุบันรับประทานร่วมไปด้วยทั้งคุณยุ้ยยังแนะนำให้คนที่เป็นโรคกระเพาะทานได้ด้วยอีกอ่ะ
อ๋อขมิ้นชันมีงานวิจัยโรคกระเพาะ
ใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะค่ะใช่
ทีนี้แต่แต่แต่พี่เห็นว่าเรื่องของเอ่อที่ไทยทำมีสูตรสารสกัดเมล็ดองุ่นค่ะผสมกับสารสกัดขมิ้นชันมันเป็นอีกสูตรหนึ่งด้วย
ค่ะ ค่ะใช่
ก็ใช้ได้ด้วย
เพราะว่ายุ้ยไปคุยกับแพทย์หลายท่านนะคะไปปรึกษาแพทย์หลายท่านที่ ที่ที่เป็นหมอมะเร็งโดยตรงท่านก็ให้ให้ความรู้ว่าการที่คนไข้มะเร็งจะเสียชีวิตเนี่ยมีอยู่สามสาเหตุค่ะสาเหตุหนึ่งก็คือคนไข้มะเร็งเป็นคนไข้ที่เสี่ยงต่อสโตรกเพราะว่าเป็นโรคของการอักเสบ แล้วมันจะทำให้ผนังหลอดเลือดด้านในเนี่ยอักเสบ
ค่ะ
อันหนึ่งก็คือเรื่องของสโตรกเรื่องที่สองก็คือแคติเชียแคชิเชียค่ะคือภาวะการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อจนเลือดเป็นกรด
ค่ะ
อันที่สามก็คือเอ่อภาวะ sepsis หรือการติดเชื้อเข้ากระแสเลือดเนื่องจากภูมิตก คราวนี้เมล็ดองุ่นเนี่ยมีงานวิจัยในเรื่องของเอ่อเส้นเลือดอยู่แล้ว แล้วก็มีงานวิจัยในเรื่องมะเร็งหลายชนิดยุ้ยก็เลยคิดว่าการที่เราป้องกัน stroke ในคนไข้มะเร็งเนี่ย มันควรจะเป็นเรื่องดียุ้ยก็เลยเอามาผสมในสูตรเดียวกัน
โอ้โฮ
ค่ะ
ชัดเจนมากแล้วรู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะ อย่างน้อยก็เป็นความหวังของผู้ป่วยนะคะใน
ก็เป็นการร่วมไปกับแผนปัจจุบันนะต้องบอกก่อนค่ะใช่
ค่ะ ร่วมกันค่ะ ร่วมกับแผนปัจจุบันก็ต้องร่วมกันค่ะ
ค่ะ
ขิงขมิ้นเป็นมากกว่าสมุนไพรในครัวค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกัน สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ at Top Shopping ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีแบบนี้ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top แข็งแรงและมีความสุขทุกๆท่านนะคะ
Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป
สวัสดีค่ะ